เยอะมากเปิดเงินรางวัลที่ volleyball สาวไทยได้รับหลังคว้าเหรียญทองแดงเอเชียนเกม 2022 วันที่ 7 ตุลาคม 66 การแข่งขัน volleyball หญิงมหกรรมกีฬาเอเชียนเกม 2022 หลังเกมรอบตัดเชือกระหว่างไทยกับจีนเจ้าภาพที่ทีมชาติไทยพ่ายจีนไป 0-3 เซตเกมในรอบชิงเหรียญทองแดงไทยจะพบกับเวียดนามโดยการเข้าชิงเหรียญทองแดงครั้งนี้ถือเป็นการชิงเหรียญทองแดงครั้งแรกของนักตบสาวเวียดนามและเป็นการเข้าถึงรอบที่ลึกที่สุดของทีมชาติเวียดนามผลการแข่งขันไทยชนะเวียดนาม 3 เซตรวดคะแนน 25-19 25 23 และ 25-20 ไทยคว้าเหรียญทองแดงมาครองได้สำเร็จและเป็นเหรียญทองแดงเอเชียนเกมเหรียญที่ 2 หลังจากที่เคยทำได้ครั้งแรกในอินชอนเกมที่เกาหลีใต้เมื่อปี 2014 ตามหลักเกณฑ์ของกองทุนพัฒนาการกีฬาแห่งชาติในมหกรรมกีฬาเอเชียนเกมปีนี้ผู้ที่ได้เหรียญทองแดงนักกีฬาจะได้เงินรางวัลรายละ 500,000 บาทเท่ากับว่าทีมไทยมีนักกีฬาทั้งตัวจริงและสำรอง 12 ก็ได้เต็มๆคนละ 500,000 บาทไม่ต้องหารส่วนโค้ชทีมผู้ฝึกสอนจะได้เงินอัดฉีด 20% ของเงินรางวัลที่นักกีฬาได้รับก็คือ 1,200,000 สมาคมกีฬา volleyball ได้เงิน 30% ของเงินรางวัลที่นักกีฬาได้รับคือ 1,800,000